การเขียนตัวอักษรด้วยบรรทัดอักษร Lettering Plate จะมีลักษณะเป็นแผ่นเหมือนไม้บรรทัดทั่วไป แต่จะมีร่องเป็นตัวอักษร และสัญลักษณ์ต่างๆ ในการเขียนแบบ โดยเวลาเขียนผู้เขียนจะต้องเลือกขนาดของปากกาให้เหมาะสมกับร่องตัวอักษรนั้นๆ ซึ่งจะมีระบุไว้ที่ตัวบรรทัดอักษร เมื่อเรารู้จักตัวบรรทัดอักษรกันแล้ว เรามาเรียนรู้วิธีใช้กัน เมื่อเตรียมกระดาษเรียบร้อย เราจะเลื่อนทีสไลด์มาบริเวณตำแหน่งที่จะเขียนตัวอักษร ขีดเส้นร่าง เตรียมเขียนตัวอักษร จะสังเกตเห็นว่าที่ขอบไม้บรรทัดจะมียางสีขาวอยู่ ส่วนนี้จะช่วยยกไม้บรรทัดขึ้นทำให้หมึกไม่เลอะตัวบรรทัด จากนั้นเริ่มลงมือเขียนได้เลย นี่เป็นขั้นตอนการใช้ไม้บรรทัดอักษรเบื้องต้น สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการเขียนแบบต่อไป